แม่ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่แคนผลไม้รวมนะครับที่ผมทำคลิปประกาศให้คนดูได้รับชมไปนะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูคลิปนั้นได้นะครับเออไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผมอ่าก็จะรู้กันว่าเอ้ยตัวรองผมอยู่แคนสลายนะแต่ตัวหลักเนี่ยผมก็อยู่แคนผลไม้รวมนะครับแต่คนดูก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าหลักๆเนี่ยผมก็เล่นตัวแคนผลไม้รวมตัวหลักของผมอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวแคนผลไม้รวมในยุคปัจจุบันนะครับผมผมต๊ะลูกซองควงนะครับผม ที พี จี ต๊ะลูกซองควงเป็นสมาชิกนะในแคนผลไม้รวมเดี๋ยวจะมารีวิวให้คนดูได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้นะครับถ้าพูดถึงแคนผลไม้รวมเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นยุคเก่าเนี่ยก็จะนึกถึงสัญลักษณ์แคนผลไม้รวมรูปนี้ใช่ไหมสีส้มๆนะครับผมอ่า แล้วผู้เล่นเก่าอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมสัญลักษณ์แคนผลไม้รวมเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนรูปนะครับผมทำไมถึงเป็นรูปนี้นะครับผมก็เนื่องจากว่าทางเกม pb นะครับมีการโดนลิขสิทธิ์เรื่อง รูปสัญลักษณ์แคนในเกม pb เนี่ยเออก็นั่นแหละนะฮะ มีความจำเป็นต้องเอารูป ต่างๆในเกม pb นะครับเอาออกสัญลักษณ์แคนต่างๆอ่ะเลยต้องเอาออกซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแคนผลไม้รวมด้วยที่โดนไปอย่างแคนสลายก็โดนไปอย่างที่คนดูเห็นแล้วแหละที่เคยทำคลิปให้คนดูได้ดูกันนะครับผมอ่า นะครับก็นี่คือ รูปปัจจุบันของแคนผลไม้รวมนะครับคนดูอ่ารูปแคนปัจจุบันของแคนและใครนะครับที่ติดตามข่าวสารการแข่งขันของ pb นะครับก็จะรู้นะครับว่า น่าจะทุกการแข่งขันเลยนะครับก็จะมีผลไม้รวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าง ที่ผมรู้มาไปดูมาก็คือเอ่อโปรทัวร์นาเมนต์นะก็คือแคนผลไม้รวมเนี่ยเป็นแชมป์ก็คือเขาชิงกับ เอ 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 นะครับก็ชนะแล้วก็ได้เป็นแชมป์เอ่อน่าจะชื่อรายการโปรทัวร์นาเมนต์หรือยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอยู่แล้วนะถ้าผมพูดผิดก็ต้องขอโทษคนดูด้วยละกันนะครับอ่าแล้วก็มีเมื่อวาน ที่ผ่านมานะครับก็มี แข่ง Point Blank C นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบว่าผลการชนะเลิศเนี่ยใครได้เป็นผู้ชนะนะฮะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ให้คนดูได้รู้เลยนะครับว่าแคนผลไม้รวมเนี่ยก็ลงแข่งนั่นเองนะครับผมอ่าและเป็นแชมป์โปรทัวร์นาเมนต์ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก่อนที่จะไปส่องสมาชิกแคนผลไม้รวมนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกคนดูก่อนนะครับว่าใครคือหัวแคนนะครับผมนี่ครับหัวแคนก็คือพี่ท็อปวันนั่นเองนะครับผมนี่ครับจำได้ไหมที่ผมทำคลิปสุ่มกล่องพวกปืนถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือพี่คนนี้นั่นแหละนะครับอ่ะแต่คนดูอาจจะงงว่าเอ้ยจะเป็นพี่เขาได้ยังไงก็สามดาวเขาเป็นหัวแคนไม่ใช่หรอก็คือคนดูเห็นเอฟเฟกต์แคนไหมเห็นสัญลักษณ์แคนไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดสีม่วงนะครับผมก็คือพี่สามดาวเขาเนี่ยเขามีเอฟเฟกต์แคนนะครับอ่าเขามีเอฟเฟกต์แคนเขาก็เลยนะครับมีความจำเป็นต้องนะครับ ถือหัวแล้วเปิดเอฟเฟกต์แคนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเอฟเฟกต์แคนหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่ท็อปวันก็ นะครับเป็นหัวแคนเหมือนเดิมนี่แหละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในสมาชิกนะครับมีใครบ้างอันนี้นะครับใครอยู่ในแคนผลไม้รวมดูคลิปนี้อยู่หรือใคร เอฟ ซี คนไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปครับผม เอฟ ซี พี่คนไหนชอบคนไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่หลักๆก็คนดูจะเห็นได้นะครับว่ามีหลายคนเลยเนาะที่มีเขาเรียกว่าไงอะ ชื่อแบบอักขระพิเศษนะครับอ่าเห็นไหมอย่างที่คนดูเห็นนะครับก็คือ ส่วนมากก็เป็น ตัวแข่งนะครับส่วนมากเป็นตัวแข่งนะครับอ่า เลื่อนเลยดูซิมีใครอยู่บ้างเนาะมีใครอยู่บ้างเนาะ อ่าเลื่อนเลื่อนลงไปครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าพูดตรงๆว่าสมาชิกพี่เขาเยอะนะ อ่าบางคนอาจจะเห็นว่าแบบ เห็นมียศน้อยนะอ่าเห็นว่ามียศน้อยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า เป็นผู้เล่นจริงๆหรือว่าเป็นแบบว่าเอาตัวไว้ปั๊มบัฟแคนหรือยังไงอันนี้ผมไม่มั่นใจนะหรืออาจจะเป็นตัวไก่ตัวรองของใครหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะบอกไว้ก่อนนะครับอืมให้ดูก่อนนะครับ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ เอฟ ซี คนไหนชอบพี่คนไหนใครอยู่ในสมาชิกแคนนะครับใครเออใครอยู่ในผลไม้รวมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแหมพูดผิดซะงั้น <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสาเหตุที่ผมมาอยู่แคนผลไม้รวมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือหนึ่งเลยนะครับผมอยากมาอยู่กับพี่ทวันนะครับอ่าแล้วก็ คือพี่ผมก็อยู่ในแคนนี้ด้วยนะครับผมอ่ารู้จักกับพี่ทวันเนี่ยก็เลยทำให้ผมแบบเฮ้ยอยากมาอยู่กับพี่ทวันนะครับอยากมาอยู่กับพี่ทวันนะครับและอยากมาอยู่กับพี่ผมด้วยนะครับอ่า และสองเลยก็คือ แคนเนี้ยเขาไม่สนับสนุน macro นะเอาจริงๆเขาไม่สนับสนุน macro มันก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่แบบว่าเอ้ยปกตินะผมเล่นซองเนี่ยผมไม่ macro อยู่แล้วนะครับผมก็เลยอยากมาอยู่เพื่อที่เดี๋ยวเอ้ยกูจะได้โชว์ประสิทธิภาพเฮ้ยอะไรอย่างนี้แต่จริงๆเนี่ยหลักๆเอาจริงๆนะผมอยากมาอยู่กับพี่ตะวันผมอยากมาอยู่กับพี่ผมด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เหตุผลมีแค่นี้จริงๆครับเหตุผลมีแค่นี้จริงๆอ่าเดี๋ยวผมไปเล่นขำๆกับเพื่อนผมแล้วกันนะเพื่อนผมก็อยู่ในแคนผลไม้รวมเหมือนกันนะครับชื่อ King Dragon ที เอช นะครับผมมีช่องด้วยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้คนดูได้ดูกันนะเผื่อใครอยากไปดูนะครับผมอ่ะโอเคตัดเข้าไปดูตอนที่ผมเล่นในเกมแล้วครับผมไปเดี๋ยวผมนำร่องไปก่อนนะครับเดี๋ยวคุณแซคค่อยตามมา
ไม่ครับผมว่า
อ่ะนะ
ฟัง
เสียงมันมันไม่ชัด
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร สรุป
เฮ้ยเออสับว่าวเรียบร้อย จบ นึกว่าใส่เบเล่สับไวเอาใหม่
นี่คือจุดจุดจบของตาเบกิ
อ่าเมื่อกี้มันเป็นมุกนะครับคนดู รอบนี้เราของจริง ด
เล่นเสมือนีใช่
<laughs> เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกจริงๆมันเป็นมุก หลบก่อนละกัน โอ้โห ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ได้ไงวะ อืม อืมอืม อืมยิงกันกรอบเหลือเกินมาห้องนี้เสียงโคตรกรอบ headshot headshot รัวๆจากบ้านเราขึ้น
โอเค
บ้านเราเคลียร์ยังวะละ
เฮ้ยขวา
โอเคลงละ อยู่ไหนจ้านั่นแน่ เฮ้ยโอ้ยเอาไปเล่นที่ผมดิ
เนี่ยเบอร์เลตยัดให้ดูนี่
เนี่ยของจริงป่ะ
จบตายจบเรียบร้อย
นี่
<laughs>
นึกว่าไปคู่แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเขาเดินไถ่เลย
ของจริงมากอะ โอ้ยแจ็คเจ็บแล้วหัวส้มหัวส้ม <laughs> หัวส้มเอ้หัวส้มหัวส้ม
หัวส้ม ซ้ายขวามี
โอเค
ไปเขา
โอเค เอออ้าว
ติดเล่นนะตาอย่าติดเล่นดิ
ใครเราอะแหละติดเล่นอยู่คนเดียว คันหูเลย
ไม่รู้เป็นอะไร
อืม อืม อยู่ไหนอะ อย่านะ พอเดินถ่ายบ้านเราเรื่อยๆเลยวะ
เฮ้ย โอ้
เออ
นี่ไงวิ่งเอาเอาบาเลตมาวิ่งยัด
อะไรนะ
นึกไงเอาบาเลตมาวิ่งยัดเขา
สวยเฮ้ย
เอ้สวย
สวย
แล้วเรากำลังจะแพ้
โอ้
ต้องทำใจครับ
เสร็จ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยโดนแซนด์วิชครับผมหน้าหลังเขาไปเต็มเต็มเรียบร้อยโอ้โห
เอ้ยเรียบร้อยโดนปิดเรียบร้อย
แม่จะมากู้สถานการณ์ทีมซะหน่อย แม่ตามไม่ทันจริงๆตามไม่ทัน อยู่แต่ Burning Hall แล้วปะโอ้ห้องไหนเล่นลูกซองได้มันก็มีแต่ Burning Hall ตอนนี้ ต้องเอาสูสีจังเลยเฮ้ย โอ้แม่นะกระสุนเราไม่พอ
โอ้โห
โทษทีโทษที กระสุนไม่พออีกแล้ว เอานี่ไป เอานี่ไป เอานี่ไปเอา โอ้ยซักเข้ามากันเรื่อยเลยวะเฮ้ย
เออไม่พักเลยอะ
อืม
เฮ้ยซ้ายซ้าย
อืม เอาเว้ย เฮ้ยใครยิงวะตกใจ มันไม่มีคนเพื่อนตรงเนี้ย
<laughs>
เจอกันอีกแล้วพี่ตาสุดหล่อ อืมปากหวาน
อื้อหือขวา
โอเค ปากหวานที่สุด เออแต่กูว่าเลยอ่ะสวัสดีครับพี่ติดตามพี่ตาขอบคุณครับมาโคได้ตามสบายเลยนะครับ มาโคมาโคแล้วอ้า
ที่นี่ ที่นี่มี โอ้ย
มาลำบากตอนที่กูลงมาจากบ้านแล้วกูโดนกูโดนลุมยิงเลยนี่แหละ จริง โอ้โห
พูดได้เดียวว่าโอ้โห
บอก อืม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 
โอ้โห
อืม อืม สอนหมดอะเอามา
<laughs>
อืมสอนหมดอะ
โอ้โห
ใครสับกระบน <laughs> เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเอาไปหนึ่งเอือก นี่ headshot you know อะไรวะอืมบอกเลยอย่าให้ได้ไหลเจ็ดเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยอย่า
โอ้ย
เฮ้ยตกใจอืม อืมเต็มจอเลยนะเมื่อกี้โอ้เรียบร้อยไม่ไหวเฮ้ยสู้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 เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยมีตัวเดียวอ๋อ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
รอผิด <laughs> เมมจัดเมมจัด
เฮ้ยเอาไปยังมียังมีโอกาสให้แก้ยังมีโอกาส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
โอ้เขินเขินเลย
โอ้กลับบ้านกันนะโอเค
อุ้ย โอเค โอ้โหขวา ขวาเคลียร์
โอ้โหเรียบร้อยโอ้แซกขวาใต้บ้านเราเพียบเลย
คนนี้คนนู้นมาคนนู้นคนนี้มา
อ่ะ โอ้ยบอกไว้บอกไว้
เฮ้ยอยู่ไม่สูง
โอ้โห ขวาขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้น
ขวายังอยู่นะขวาหน้าบ้านเรา เฮ้สวย
อ่า มีแต่ความเร็วสังงั้นกูไม่มีความเฮ้ย เฮ้ยสมมติ
มีความแรง
เออมีความแรง อู้กระสุนจะหมดหรือเปล่าเมื่อกี้แต่ก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีว่ะ มีตัวยืนบ้านว่ะแซมมีตัวยืนบนบ้านตัวหนึ่ง มีตัวเป็นลูกซอง sniper
โอ้เรียบเลยอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยใจเย็นนะสกอร์สองตัว สองตัวร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย นั่งก่อนเนียนๆนั่งจิบน้ำชาเรียบร้อยนะโดนไหลตืด อืม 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 มันยังไงวะโอ๊ย มันยังไงวะฮาฟซูหล่อมันยังไงวะฮาฟซูหล่อ มันยังไงวะฮาฟซูหล่อมันยังไงวะฮาฟซูหล่อ อืม เฮ้ย ซัก เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ เออเห็นไหมล่ะพวกเราสองคนนะมาที่หลังแต่เราหวังดีนะเว้ย
เออ
เราหวังดีนะ
<laughs>
มือกูสั่นเลย <laughs> มือกูสั่นเลย ใส่เบใส่เบเล่ เวลาสับแบบมันเมื่อยคุณคุณแซมมันมันมันเมื่อยไหมอ่ะถามความรู้สึก
เมื่อยเพราะว่ามันต้องมันต้องทันจังหวะ
มันเมื่อยใช่ไหม มันต้องเร็ว เออ เราไปเล่นด่านขำๆดีกว่ามานี่ด่านอัพอัพไทม์เรามาทรมานตัวเองเล่นดีกว่ามา ด่านไกลๆเนี่ยถ้าแซกเล่นกลเนี่ยแซกก็ไม่ทรมานแต่กูเล่นซองกูทรมาน
ลองลอง ลองให้ เออ <laughs> งั้นเล่นกลดีกว่า
โอ้จะมาทำอย่างนี้มันคุณแซกอะโอ้
เอ้ยเล่นสไนดีกว่า
โอ้ด่านนี้มันระยะไกลนั้นเลยนะรีบกดเลยเดี๋ยวมันเหลือไม่กี่นาทีละ <laughs> อ่ะถอดเบกันดีกว่าเมื่อย
เอาเด้ง
โอ้ อันนี้ผมก็แย่ด้วยเว้ยเอ้ยถังเฮ้ยถังยังไม่ยิงเหรอ เล่นด่านนี้คุณต้องระวังนะ มีถัง
เออ
ทรมานตัวเองชิบหาย มาเล่นโหมดนี้เอ้ยมาเล่นด่านนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะถังมันยิงได้ป่าวะ หรือว่าถังมันบั๊กยิงไหม เล่นมาจะจบอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้อะ เป็นไปไม่ได้ที่ถังมันจะอยู่อะ
อ่ามาทางนี้
แล้วผมผิดอะไรล่ะ <laughs> ผมจะไปยิงคนโอ้ได้
ว้า
รีวิวอะไรครับวันนี้
ไม่อยู่แล้วเว้ยบ้านอะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านต้องอยู่บ้านนี่มา
ไม่อยู่แล้วบ้านอะ เด็กหนีเที่ยวแล้วเว้ย
เด็กดี มีคนอะไรอะรีวิวอะไรครับวันนี้อาหาร เด็กดีเที่ยวอ่ะ
เที่ยวดีกว่า
มานี่เร็วแม่ตามกลับบ้านแล้วมาแล้วเด็กดีเที่ยวอ่ะ
โอ้ยคนลุกหลังเลย
แล้วเด็กดีเที่ยวอ่ะ แล้วเด็กดีเที่ยวอ่ะมาดิดิ เด็กดีเที่ยวเหรอ เด็กดีเที่ยวอ่ะเร็วแม่ตามกลับบ้านแล้ว เอ้ยเออ เออ
ระเบิดเยอะนะตรงนั้นอะระเบิดเยอะนะ
ว้า โอ้โหเรียบร้อย โอ้ไม่ได้เล่นเลยว่ะ
อุ้ย อะไรแม่ตาบ้าน
แม่ตามกลับบ้าน
พ่ออยู่เยอะเลยตรงเนี้ย
อืมกลับบ้านได้แล้วเร็วมัน ไอ้นี่แล้วมันดึกแล้วเร็วกลับบ้าน
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วคือแซกนั่งอีกคนนึงแม่งยืนอะ แล้วแม่งถือสไนพร้อมกันด้วยนะ คือมันเล็งพร้อมกันเลยเมื่อกี้
โอ้ดีเลย
เออต้องใส่เมื่อกี้มีทั้งพ่อมีทั้งมีทั้งลูกนี่ไงแม่มาตามกลับบ้านแล้วนะฮะ อืมนั่นแหละครับก็เหตุผลที่ผมมาอยู่แค่ผลไม้รวมผมจะได้มาอยู่กับเพื่อนผมด้วยผมจะได้มาอยู่กับพี่ผมด้วยมันจะได้แบบ เล่นอะไรสนุกๆแบบนี้เออจะได้ด้วยกันเนี่ยเออ
เล่นด้วยกัน
โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm